สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ขอบคุณทุกคนนะที่มา
พี่พีทนวดกอบอหน่อย
ที่มาวิ่งเป็นเพื่อนนะเดี๋ยวเรา เจอกันพรุ่งนี้สองทุ่มนะครับ
อุ๊ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มี เออพรุ่งนี้มีของเด็ดครับ
พรุ่งนี้แปลกตาแน่นอนพวกเราทุกคนแปลกตาธีมใหม่พรุ่งนี้มีธีม ทำไมกางเกงใส่แล้วคันขนาดนี้
ไม่เหงื่อมันออกไงไม่ได้ว่าได้วิ่ง
อย่าลืมทำเลิกทำกันบ้านก่อนคุณแม่
ไปก่อนนะครับไปก่อนนะ
เพิ่งมาเอง
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่พาผมไปวิ่งจนครบรอบนะครับ ยิ้มกันยิ้ม
รางวัลวิ่ง
หอมแก้มได้ไหม
ไม่หอมไม่หอมมือ
รางวัลวิ่ง
ยังไม่หอมบุ๋มด้วยซ้ำเห็นไหม
โอเค
ให้หอมไหล่สิหอมไหล่ เฮ้ย
<laughs> บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเป็ดมาบายบายก่อน บายบายทุกคนแล้วเป็ด บายบายค่ะโอ้ยตาเป็ดเป็นไรอะลูก
สะท้อนแสงสะท้อนแสง
เป็ดได้ไหมโอ้ยตาเป็ดแมวตาเพชรเพชรตาแมว
แวะไปแวะช่องพี่วิวด้วยนะครับ ราคาดีมากราคาดีมากไม่ซื้อก็ไปขอใจให้เขาหน่อย โอเค
ไปดูบิวหน่อยเร็วเดี๋ยวฉันจะไปส่งของขวัญให้บิว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีกทีนึงช่องชื่อ Secret Store นะครับไม่ใช่ช่องชื่อปกตินะ
ตอนนี้คนดูมันเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดอย่างนี้ให้ดูดีกว่า
ถ้าคนดูเดี๋ยว
คนดูหนึ่งพันหนึ่ง
ถ้าคนดูบิวถึง ถึงสองพันแล้วกัน
หนูจะไปปล่อยปลาวาฬ
ไปปล่อยปลาวาฬให้มันตัวหนึ่งไปแคปให้มันด้วยนะ มันจะได้เอามาคุยโมว่า มันจะได้เอามาคุยโมว่าแบบชัดหนูอะมันมาดัน engagement ให้หนู ตลก
โอเคครับ
โอเคนะเดี๋ยวหนูเข้าไปดู
ไปแล้วนะ
สักสองพันเดี๋ยวไปปล่อยปลาวาฬหนึ่งตัว
โอเค
ตัวเดียวพอไหม
ตัวเดียวพอ
วันนั้นก็ให้ไปสองตัว คุยเจ็ดวันนะเนี่ยจริงมันจะคุยโม้อีกเจ็ดแปดวันน่ะ
ใช่เหรอ โอเค
ไป
ไปบ๊ายบายนะครับ
ครับ